Kawasaki ER6N ปี 13 แต่ของแต่งท่วมแท้ท่อ AKRAPOVIC Full System ท่อแท้นะครับ full ตั้งแต่คอยันปลาย นี่ Öhlins สวีเดนกันเลยนะครับ โอ้ยกันสะบัดเป็น Hyper Pro ชุดสปริง Öhlins อีกนะครับผม 89,500 บาทเท่านั้นและของแต่งแสนกว่าบาท สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ER6N ของแต่งน้อยแต่ราคาหนักๆ ของแต่งเกินแสนแต่เราขายไม่ถึงแสนไม่เอามุก 99,000 แล้วด้วย ER คันนี้รถปี 2013 ปลายปี 13 ครับแต่สงสัยแปลกใจนะ ว่าปี 13 มีสีเหลืองด้วย อันนี้น่าจะให้ศูนย์ทำสีมาเลย เพราะว่าหน้า 18 ของเราไม่ได้มีแจ้งเปลี่ยนสี และเป็นสีเดิมจากศูนย์มาเลยนะครับ ก็คือให้ศูนย์ทำจดทะเบียนก็เป็นสีเหลืองเลย ปี 13 แต่ของแต่งท่วมแท้อุ้ยท่วมแท้ท่วมแท้เนาะ มาดูกันเลยครับ ข้างหน้าเรามีอะไรบ้างครับ ชุดหน้าก็จะเป็นชิวหน้าทรง K2 โอ้โหเริ่มมาโคตรธรรมดาเลยอะกระจกตัดแสงธรรมดา แต่ก็ต้องพูด เพราะมันมี นี่ต่อมานะครับ บางคนหน้าฟิล์ม โอ้โห ฟิล์มลอยน้ำเฉยๆอะเฉยๆที่ การ์ดหม้อน้ำของตรงรุ่นเลยคาวาซากิเลย ท่อ AKRAPOVIC Full System ท่อแท้นะครับ full ตั้งแต่คอยันปลาย เห็นอะไรเหลืองๆวะไม่ใช่โช้คเดิมทำสีนะ นี่ Öhlins สวีเดนกันเลยนะครับโอ้ยมูลค่านี้ถ้ามือหนึ่งนะ นี่ผมบอกราคามือหนึ่งกันเลยนะ 29,000 หมื่นกลางๆของสวีเดน <laughs> ต่อมานี่กันสะบัดเป็น Hyper Pro แท้แน่นอน แล้วบอกให้ว่าสะบัดนี่มันหน่วงดีนะ มันจำเป็นนะ แล้วราคานี้ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะ ช่วงล้อนี้ไม่ต้องพูดถึง มองเผินๆที่ว่าเฮ้ยล้อเดิมทำสีเปล่าฮะ ล้อ ZX6 ล้อโต ยาง Pirelli หน้าหลัง โอ้โห บอกเลยว่าแจ่ม crash bar ทรง K2 ท้ายสั้นตรงรุ่น หลังเขามี Öhlins สวีเดนแล้ว น่าจะไม่มี Öhlins ได้อย่างไร นี่หน้าชุดสปริง Öhlins อีกนะครับผมชุด การสั่นสะเทือนนี้ Öhlins ทั้งตับเลย ไม่พูดไม่ได้ ทรงหล่อขนาดนี้ พี่หน่อยวัดด่านเราทรงนี้สวยแน่นอนและเข้ากับตัวรถสุดๆเลยท้ายสั้นตรงรุ่นนะรูเลอเป๊ะไปหมด ชุดขับของเราชุดขับเคลื่อนของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสเตอร์แต่งโซ่หมุดทอง โอ้โห ลองดีดราคาดูนะ100,000เลยแน่นอนนะโอ้โห แล้วรถสะอาดสะอาดเจ้าของดูแลดีมาก คันนี้กุญแจ2ดอกด้วยนะครับผมมาดูเลขไมล์กันนี่ 12,000ผมว่าแล้วสะอาดขนาดนี้ <laughs> ขออนุญาตทำการสตาร์ท เป็นไง ดูขุมพลัง AKRAPOVIC ดิ แล้วออกไปลูกขนาดนี้บะเจ้า โอ้โห ลืมใส่แต่อย่างเดียวเจ้าของใหม่ซื้อไปใส่แต่เปียให้ท่านด้วยนะมันจะจบทุกอย่างเลยนะ โอ้โห มาดูระบบไฟต่างๆกันเลยนะครับผม เป็นไง เนี่ย โคมไฟเนี่ยเวลาเขาขับเขาเปิดไฟบ้างมั้ยเนี่ยใส่ปิ๊งเลยอะ โอ้ พระเจ้าเอ๋ย นี่ นะไฟบงไฟเบรกอะไรครบหมด ขออนุญาตดับเครื่อง แล้วเบิ้ลเหมือนคนขับรถไม่เป็นอ่ะ <laughs> ดีๆจะเบิ้ลก็เบิ้ลเลยสำหรับเจ้า Kawasaki ER6N 2 สูบ 650 cc คันนี้รถปี 2013 ทะเบียนโอนภาษี 67 หล่อขนาดนี้ผมจะขอเปิดราคา 99,000 ไหนบอกไม่พูด 99,000 ไง 89,500 บาทเท่านั้นและของแต่งแสนกว่าบาทของแต่งนี่แสนทุ่มๆแน่นอนแล้วขายแค่นี้โอ้โห เสียดายรถปี 2013 จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วไฟแนนซ์เพิ่งปรับรู้ยังเนี่ยรู้ยังผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> เราขายสดไปเลยแล้วราคาขนาดนี้ต้องรีบจับจองนะ 89,500 เท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหน <laughs> สำเนียงอย่างเพี้ยนนะ <laughs> สงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0891218309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC นิรสายหรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับเราอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้านอาร์ม UTCC สอบถามเพิ่มเติมขอรูปเพิ่ม LINE @armutcc ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของผมรบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ